ท่านนะคะ ตรงนี้ก็ได้มีโอกาสอำนวยความสะดวกให้ แล้วก็มีตรวจมวลกระดูกด้วยอยู่ชั้น 2 แล้วก็มีตรวจสุขภาพเบื้องต้นด้วย ในภายในวันที่ 31 มกราคมนะคะก็
คือ prediction ก็คือการคัดกรองภาวะสุขภาพ เพื่อแบ่งกลุ่มเป้าหมายออกเป็น 3 กลุ่มก็คือกลุ่มไม่ป่วย กลุ่มเสี่ยง แล้วก็กลุ่มป่วย ในส่วนที่กลุ่มป่วยเนี่ยเราจะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ หรือโรงพยาบาลอื่น ๆ ตามสิทธิการรักษาของกลุ่มประชาชนที่เข้ารับบริการที่เรา ส่วนกลุ่มเสี่ยงกับกลุ่มปกติเนี่ยเป็นหน้าที่ของ Wellness ที่จะต้องออกแบบโปรแกรมให้เขายังมีสุขภาพที่ดีเป็นปกติเหมือนเดิม จนตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยสูงอายุ จะต้องมีสุขภาพที่ดีไปตลอดช่วงอายุขัย ในกลุ่มที่เสี่ยง เราก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางด้านสุขภาพ โดยเน้นทางด้านโภชนาการและการออกกำลังกาย แล้วก็ความรู้เรื่องโรคต่างๆ ให้เขาไม่ป่วยเป็นโรคหรือว่าลดระดับความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดค่ะ ใน P ที่ 2 ก็คือโปรโมชั่น โปรโมชั่นก็คือการส่งเสริมทางด้านความรู้ต่างๆ ทางด้านสุขภาพ โดยอาศัยจากสำนักวิชาต่างๆ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ในการให้ความรู้ค่ะ P สุดท้ายก็คือ prevention ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเป็นหลักในการดำเนินการของเรา prevention ก็คือการให้โปรแกรมต่างๆ ในการส่งเสริมป้องกัน เช่น การออกกำลังกายที่ถูกต้อง หรือการทำกิจกรรมอาหารหรือกิจกรรมต่างๆ ที่ถูกต้องตามหลักนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นสิ่งสำคัญ เช่น วัคซีนต่างๆ ที่เราให้ เช่น วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ หรือวัคซีนทางเลือกอื่น ๆ ที่มีความจำเป็นที่จะต้องให้เพื่อการป้องกันโรคค่ะ การบริการของเราในช่วงระยะแรกตั้งแต่ปี 61 ถึง 63 จะเน้นทางด้านออกแบบโปรแกรมส่งเสริมสุขภาพ เป็นการบริการทางด้านวิชาการ โดยการเราจะออกไปแต่ละพื้นที่ในพื้นที่ในจังหวัดเชียงราย แล้วก็ใกล้เคียง แล้วก็จัดกิจกรรมในมหาลัยค่ะ ซึ่งกิจกรรมต่างๆ ก็ค่อนข้างครอบคลุมทุกศาสตร์ค่ะที่เรามี แล้วก็ในปี 63 พอจัดตั้งจากโครงการเป็นหน่วยบริการของศูนย์สุขภาพทำให้เราจะต้องมีการบริการทางด้านสุขภาพ คือหน่วยบริการต่างๆ ซึ่งประกอบด้วยอย่างที่เห็นนะคะ ชั้น 1 จะเป็นคลินิกพิเศษต่างๆ ซึ่งจะเป็นคลินิกที่แนะนำโปรแกรมการออกแบบโปรแกรมทางด้านดูแลสุขภาพต่างๆ ซึ่งประมาณเดือนกุมภาหรือเมษานี้เราจะมีอาจารย์แพทย์จากโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ แล้วก็สำนักแพทย์ที่จะมาออกตรวจที่นี่ เป็นการให้บริการคลินิกพิเศษต่างๆ เช่น คลินิกวัคซีน แล้วก็คลินิกของศัลย์พลาสติกความงามที่ให้คำปรึกษาค่ะ แล้วก็ในส่วนที่ 2 ก็เป็นของงานความงามและชะลอวัย ตรงนี้จะเป็น ตั้งแต่เปิดบริการตั้งแต่โรงพยาบาลเดิมในมอแล้วก็ ติดมาทางของ Wellness ต่อเป็นหน่วยบริการที่เรายังดำเนินการต่อค่ะ แล้วก็เป็นคลินิกวัคซีนต่างๆ ในชั้นที่2เนี่ยจะเป็นการบริการเกี่ยวกับ check up ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีพร้อมทางบริการทางด้านแลบแล้วก็ของรังสีเอ็กซเรย์ต่างๆ มีแมมโมแกรมอัลตราซาวด์ bone dens บริการเป็น one stop service อยู่ชั้น 2 ซึ่งของ check up ของเรามีทั้งบริการทั้งในอาคารแล้วก็ mobile check up ออกไปข้างนอกได้ค่ะ ราคาค่าบริการของเราเนี่ย อ้างอิงตามราคากรมบัญชีกลางนะคะ
วันนี้นะคะโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภานุพงษ์ใจวุฒิท่านรองอธิการบดีนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเป็นการกล่าวขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ได้ให้ความ อนุเคราะห์ความช่วยเหลือมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมาโดยตลอดค่ะโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มัชฌิมานราดิศรอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ
เรียนท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงคณะผู้บริหาร และก็ท่านคณะสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมขอบคุณ และส่งเสริมสุขภาพสื่อมวลชนจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งทาง Wellness นะครับศูนย์บริการสุขภาพแบบครบวงจรแห่งภาคเหนือและอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงร่วมกับส่วนประชาสัมพันธ์ได้จัดขึ้นนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นก็เป็นที่มานะครับจากความร่วมมืออันดียิ่งที่เราได้รับจากท่านสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับ ที่ได้สนับสนุนการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ของมหาวิทยาลัยสู่สาธารณชนทำให้มหาวิทยาลัยของเราได้เป็นที่รู้จักในวงกว้างนะครับ และก็ในฐานะของสถาบันการศึกษาที่มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิต พัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรมก็ทำให้ แม่ฟ้าหลวงเป็นที่รู้จักใน ภาระหน้าที่ หลักต่างๆเหล่านั้นนะครับ มหาวิทยาลัยจึงจัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อแสดงความขอบคุณนะครับ และเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างมหาวิทยาลัยกับท่านคณะสื่อมวลชนนะครับ รวมทั้งเพื่อประชาสัมพันธ์และให้ท่านได้เห็นศักยภาพของศูนย์บริการสุขภาพแบบครบวงจรแห่งภาคเหนือและอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะครับ ชื่อภาษาไทยอาจจะยาวแต่ว่าท่านอาจจะคุ้นชื่อเล่นภาษาอังกฤษก็คือ Wellness Center ของแม่ฟ้าหลวงนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ที่มีความพร้อมในการให้บริการสุขภาพแก่ประชาชนในทุกๆด้านหลายๆรูปแบบนะครับ กิจกรรมสำคัญในวันนี้นะครับ ประกอบไปด้วยการตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะครับ การให้บริการวิตามินบำบัด การให้บริการตรวจมวลกระดูก แล้วก็การแนะนำการบริการและก็พาเยี่ยมชม Wellness Center ทั้งหมดนะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมสุขภาพของทุกท่าน รวมทั้งเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้รู้จักบริการของ Wellness Center มากยิ่งขึ้น และเป็นแรงบันดาลใจให้ไม่เฉพาะท่านที่นั่งอยู่นะครับ แต่ท่านที่ยืนอยู่ด้วยนะครับ ทุกๆคนมีแรงบันดาลใจในการส่งเสริมและพัฒนาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ
สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านค่ะ ก็กิจกรรม ลักษณะนี้นะคะเราก็ได้จัดขึ้นทุกปีเพื่อเป็นการขอบคุณท่านสื่อมวลชนนะคะในการที่เป็นสื่อกลางในการที่จะถ่ายทอดสิ่งที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้ทำนะคะแล้วก็ไปสื่อต่อสาธารณะให้ได้รับรู้กันในวงกว้างนะคะดังนั้นท่านจึงเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเป็นอย่างยิ่งนะคะ สืบเนื่องจากที่แม่ฟ้าหลวงเราเนี่ยก็มองเห็น ว่า เราในฐานะที่เป็นสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยนอกเหนือจากการบริการเรื่องของการศึกษาแล้วเนี่ยเรายังมองเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของสุขภาพนะคะเราก็มองเห็นสุขภาพของทุกช่วงวัยนะคะจึงเป็นที่มาของการได้มีศูนย์การแพทย์ณแห่งนี้แล้วก็ดูแลสุขภาพของประชาชนทุกช่วงวัยตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเป็นการป้องกันดูแลรักษานะคะดังนั้นก็จะเป็นการดูแลสุขภาพแบบครบวงจร นี่เราก็ไม่ได้ดูสุขภาพของเฉพาะนักศึกษาประชาชนทั่วไปเท่านั้นเรายังมองเห็นว่าสิ่งที่ผู้มีพระคุณต่อเราก็คือท่านพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยก็มีความสำคัญกับเราดังนั้นสุขภาพจึงเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ท่านมีนะคะสุขภาพที่ดีจึงได้จัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้นเพื่อเป็นการขอบพระคุณนะคะว่าที่ท่านได้ช่วยเหลือมหาวิทยาลัยมาโดยตลอดเนี่ยเราก็เลยได้มอบโปรแกรมการตรวจรักษาสุขภาพให้กับทุกท่านนะคะดังที่ท่านรองภานุพงศ์ได้พูดไปเมื่อสักครู่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะกรุณามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงของเราอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตลอดไปนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ
แล้วก็พันธกิจของ Wellness เนี่ยตั้งแต่ 61 ถึงปัจจุบันเราลักษณะการทำงานของเราเป็นการบริการทางด้านวิชาการ ก็คือเป็นการบริการจัดทำโครงการกิจกรรมต่างๆ อย่างที่เห็นตัวอย่างกิจกรรมโยคะวันนี้ที่ชั้น 6 นะคะ ซึ่งตั้งแต่ปี 61 ที่เราดำเนินการเนี่ยปีแรกเนี่ยเราทำทั้งหมด 68 กิจกรรม แผนที่เราดำเนินการก็คือจะมีผู้เข้ารับโครงการของเรา 6,000 ราย แต่เราสามารถดำเนินการได้ถึง 16,800 รายค่ะ ซึ่งก็ได้ถวายนิทรรศการกับสมเด็จพระเทพไปในครั้งที่เปิดของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ในปี 63 ค่ะ ก็ดำเนินการมาเรื่อยมาจนถึงปี 63 จากผลการดำเนินการเนี่ยมันขยายการบริการเพิ่มขึ้น กลุ่มเป้าหมายเพิ่มขึ้น จากแค่พื้นที่ในจังหวัดเชียงราย เราขยายไปทั่วภาคเหนือ และวางแผนไว้ในอนาคตว่าภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงค่ะทั้งหมดก็ทำให้ปรับเปลี่ยนจากสถานะจากโครงการจัดตั้งเมื่อปี 61 ปรับเปลี่ยนเป็นศูนย์บริการสุขภาพ ซึ่งมีสถานะเป็นหน่วยงานหนึ่งของมหาลัย มีสถานะเป็นกอง แล้วก็มีอัตรากำลังตั้งแต่เริ่มต้น มีตัวผอ.แค่1ท่านกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นลูกจ้างโครงการแค่ 15 คน จนปัจจุบันเนี่ยมีโครงสร้างต่างๆ แล้วก็มีพนักงานทั้งหมด 62 คนค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นวิชาชีพทั้งหมดค่ะ การทำงานของเราก็เป็นการประสานงานร่วมกับ โรงพยาบาล ศูนย์การแพทย์ สำนักวิชาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องที่ให้ความร่วมมือกันในการดำเนินการค่ะ